สวัสดีครับ วันนี้นะครับผมนะกับรายการ Master TV นะ วันนี้เราจะมาเล่นเกม Minecraft กันนะครับ อีกระโดดเป็นจิงโจ้เลยย่า เอา ไม่ได้ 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 งวดอะ มาละ เออ <coughs> มาสักทีครับ เราต้องรอใช่ไหม รอเครื่องบินปล่อย นี่โยนไปก็ไม่ได้อีแม่ แล้วอ่ะ เอ้ย ใครเล่นระเบิด ใครเล่นระเบิดวะ อย่าให้รู้นะใครเล่นระเบิด เดี๋ยว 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 ตบให้มือพังเลย อาจจะมาแล้ว ด่าน what the fuck นี่แม่ แม่ แม่ เป็นด่านที่มีความทรงจำเยอะเหลือเกิน มีใครอยู่ข้างล่างไหมวะ อ่ะโถ เปิดกล่องนี้เสร็จได้ของดีโถ จะไปซื้อให้คนอื่นก่อน คนนู้นมาอยู่บนเครื่องบินปะวะ เอาโน้นก็ไม่น่าเข้าท่าเว้ย สาม สอง โอ้ ก็พอได้ครับ ของ เฮ้ย เอ้า เอ้ย เฮ้ย 1.10 ก็เล่นได้ล่ะ เอา เฮ้ยพี่ เฮ้ยพี่ ผมไม่รู้นะพี่ เวอร์ 1.10 มันก็เล่นได้นะ เฮ้ย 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 เรียบร้อย หมวกมีเพชรเว้ย กล่องเนี้ย กางเกง เดี๋ยวไปเอากล่องตรงนู้นก่อนนะคุณผู้ชม แม่งใน 1.10 ก็เล่นได้หรอ เพิ่งรู้นะนะ อือหือ มีแต่บล็อกอะที่คุ้มค่า โอ้ my god เออ แม่ มีคนมา มีคนมา โอ้ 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 ไม่ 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 เน็ตผมดีนะ แต่มันในเนี้ย ตีช้าคุณผู้ชม ใจรอมา ใจรอมา เราจะ เริ่มละไอ้เหี้ยเริ่มละ เอา เข้าดิเชี่ย creeper คุยเถอะ เอาเอาเอา จ้าย อีบ้า นี่อยู่ตรงนี้แหละ เออ กูมาเล่นสักที ด่านนี้อีกแล้วล่ะ ด่าน fuck you นี่อีกแล้วล่ะ I am the fucking นี่ครับ นี่ครับ จะทุบไอ้นี้ออกไปครับ ตุ้ยทุบไม่ได้ จะ <coughs> มาด่านนี้ เราจะไปเกรงกลัวอะไร เราจะแค่ต่อบล็อกไปให้ถึง อย่าไปเกรงกลัว ไป มาแล้ว โอ้โห ของมันช่างอเรื่องอลามจริงเลย ปฏิโถโถถังอะไรนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย โอ้โห ของ แหม กูขอของดีๆหน่อยไม่ได้ใช่ไหม เออ ดาบ ดาบเพชรก็มาเว้ย เออ รองเท้าก็มา ทำไมรอบนี้มันดวง เอ้า เอ้า คนอื่นเขามีเสื้อมากัน กูมีแต่กางเกงกับรองเท้า เอาจะ เฮ้ยพี่ ใจเย็นนะ ไอ้สอง ไป มีแค่นี้จริงๆครับ ไอ้คนเมื่อกี้ผมบอกเลยผมแพ้อะ ผมแพ้ เพราะเมื่อกี้มันเก่งเกินไปครับ ผมอุตส่าห์ลงบันไดหนีมาจะไปตุยหลังแม่งก็ลงบันไดมาโคตรไวนะฮะ บอกเลย ไม่ต้องต่อ ไม่ต้องต่อ เอา ดู ดู ผมแหลกหรือว่ามันยิงธนูมา ผมว่าผมแหลกอะ นี่ บางคนบอกผมก๊อปสกินเขา กูทำเองนะ กูทำเองนะ เฮ้ย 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 สกินเนี่ย มันอัปเดตมาจากนักธุรกิจนะ นักธุรกิจเป็นไง เอา เอา มึงอยากเล่นระเบิดใช่ไหม อยากเล่นระเบิดใช่ไหมล่ะ นี่กูมอบให้ เอา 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 ช่วยกูด้วย เอ้า แน่นไง ต้องออกมาเพราะว่ามันติดครับคุณผู้ชม อย่างงี้ใช่ไหม เอ้า อ่ะ ไม่ได้เว้ย ไปแล้ว เอ้า เออ ช่วยกูด้วย ครับ มันจะได้ไหมวะ ไม่ได้ผมว่า นะ มา กับสปาวอย่างนี้ครับ มากับสปาวอย่างนี้ ทับ LOBBY ครับ กับสปาวอย่างนี้ครับ เฮ้ย อย่าติด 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 ตรงนั้นแม่งที่ศักดิ์สิทธิ์เกินไป ตุ้ม กระตุ้น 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 เออ กระตุ้น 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 นี่ สกินกูหล่อ หน้าตากูก็หล่อเหมือนกันนะ เออ เดี๋ยวอีกไม่นานเดี๋ยววันไหนไม่รู้ เดี๋ยวผมจะเปิดหน้าให้ดูครับ ไม่ต้องดูหรอกนะ เออ ไร้สาระ ไม่ต้องดูหรอก ไม่ต้องดูหรอก เออ เนาะ มาแล้ว ปะติโถ โถถังอะไรนะ เฮ้ย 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 ดาบทองเก็บไปเลย เก็บไปเลย อะโถเว้ย นะครับ ทำไมรอบนี้มันได้ของแบบนี้ครับ จังวะ อึ๊บ เสี่ยงตายเพื่อมาหากล่อง เพื่อกล่องใบเดียวนะครับ ธนูมา เสื้อมา โอ้ย มีของดีแค่นี้เองเหรอ งอนละ สกายวอล มีของดีให้แค่เนี้ย โอ้ ให้กูทำไมวะ อีกกล่องหนึ่งขอให้ของดีนะ นะครับ นี่ครับ เออ ให้มันได้อย่างงี้ดิ แหม มีธนูแต่มันไม่มีลูกธนูเว้ย แหม ไอ้เจ้าตัวกูส้นตีนกูชิบหายเลย กูอยากให้ไอ้คนนั้นอะ มันต่อมา เฮ้ย มาอีกสักตา ของแถม แหม แสบแก้วหูกันเลยทีเดียวครับเมื่อกี้ เร็ว มาเร็ว เอ้า ผมว่ามันไม่ค่อยได้ยินเสียงเกมอะ กูว่าละ พอ ใครเข้ามากับกู เอาระเบิดไปกิน อ้าว เข้ามาคนเดียวเลย อุ้ย ตโม ฮาเซลาซานะ ไอ้คราวนี้รอบสุดท้ายแล้วนะครับ ไอ้เหี้ย เหี้ย เหี้ย นะครับ เดี๋ยวต้องไปทำอะไรอีกครับ จริงๆอะ รอบเมื่อกี้มันจะเป็นรอบสุดท้ายนะ แต่อันนี้เป็นของแถม มันจะมีรอบไหนที่กูชนะบ้างวะ ต้องชนะสิ เนี่ย ก็แบบเนี้ย ของมันดีอะ ให้มันก็เป็นเครื่องบินแม่งของโคตรดี มีแต่เพชรอะ มันเป็นของเพชรอะ เกือบหมดอะคุณผู้ชม วันนั้นผมก็ได้เพชรเต็มแม่งแต่ไม่มีดาบ จะกระเดิ่มเลย ไม่มีดาบนะ เฮ้ย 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 ไปแล้ว แน่ อะโถเว้ย พูดจะไปทางแคบแคม ปฏิโทโททาง อะไรมันจะเทพปานนั้นอะ อ่ะ นะ ไป มาแล้วอีกกล่องหนึ่ง โอ้ กูไม่ต้องอีกกล่องหนึ่งแล้ว ไม่ต้องละ ไม่ต้องละ เฮ้ย ไม่มีดาบเหรอ เฮ้ย เฮ้ย อะไรวะ อีกรอบหนึ่งแล้วกัน <laughs> เออ รอบนี้ รอบหนึ่งสุดท้ายแล้ว เออ แม่ง เมื่อกี้มันโกงเกินไปคุณผู้ชม มันยอมรับมันโกง แทนที่จะยอมรับว่ากูกากนะเนี่ย มา เล่นกับกูหน่อยเด้ อ่ะ ไม่มีใครเล่นกับกู เอาแล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็เอาไว้แค่นี้ก่อนแล้วกันนะ พบกันใหม่ในคลิปหน้าฮะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดซับสไครบ์นะฮะ ลาก่อนครับ สวัสดีครับ อ่ะ อีกสักตาแล้วกันเนาะ